ครับ เฮามาเล่าค่าวหงส์หินกั๋นต่อนะครับ อันบท 15 นี่ก็ได้ไปอยู่เก้าต๋อนแล้วนะครับ <laughs> วันนี้มาเถิงต๋อนตี้ 10 นะครับ อันต๋อนตี้แล้วนั้น อันวิมาลาเตวีเปิ้นยอม <laughs> เข้าไปอยู่ในวังแล้วนะครับ อันแล้วก็พญาปลาเปิ้นก็อู้อันว่า เออ อันนี้มันเป๋นใผ <laughs> หันอันสาวน้อยสามคน <laughs> อันวิมาลาเปิ้นก็บอกหื้อว่า เออ มุขวดี อันนี้มุขวดีเป๋นเมียอันเก๊า แล้วก็อันสุรกันธาคนตี้สองแล้วนะครับ มาวันนี้เฮามาอู้ต่อนะครับ อันวิมาลาเปิ้นจะอู้ต่อนะครับ ก่อนเฮาจะไปเดินค่าวกั๋นต่อ เฮามาดูลักษณะก๋านเขียนค่าวของเปิ้นนี่ก่อนนะครับ เออ ค่าวโบราณนะเปิ้นมีหลักก๋านเขียนของเปิ้นนะครับ เออ ก็เปิ้นมี ก็คืออันหลักเดินค่าว เปิ้นฮ้องว่าหลักเดินค่าว เปิ้นบอกว่าอันเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า <laughs> หันก่อ ครับ มันมีเป๋นหลักมาตั้งแต่อันค่าวหงส์หินแล้วนะครับ มันก็จะทำหื้อวรรคนึ่งนะ และวรรคสามเนี่ยนะ วรรคนึ่งกับวรรคสามนะ เป๋นสามกำเป๋นส่วนใหญ่เนี่ย สามกำเป๋นส่วนใหญ่นะฮะ ยกเว้น แล้วก็ยกเว้น ยกเว้นว่า เออ ถ้ามาอธิบายความบ่ชัดเนี่ยนะ เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้เนี่ย อย่างเงี้ย หันก่อ หันก่อ เปิ้นอนุโลมหื้อ มันก็คล้ายๆ กั๋นแปดตลาดในภาคกลางนะครับ <laughs> เปิ้นว่าอันนึ่งบาทมันมีแปดกำ เออ อันถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้ากำได้ เออ อันนั้นนั่นนะ คือก่อน มันก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ หันก่อ ครับ อันนั้นมันเป๋นหลักก๋านเดินค่าวเดินกลอน <laughs> เอาละ เฮามาอู้เถิงฉันทลักษณ์เลยนะครับ เออ ค่าวโบราณนั้นเปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ เออ นึ่งบทนะ หันก่อ เปิ้นจะเขียนเป๋นบทน้อยๆ บท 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 บทไป หันก่อ นึ่งบทมันจะมีอยู่สามบาทนะครับ บาทนึ่ง บาทสอง บาทสาม หันก่อ หันก่อ บาทนึ่ง บาทสอง บาทสาม นะ อันแต่ละอันบาทนั่นน่ะ แต่มันจะมีอยู่สี่วรรค หันก่อ วรรคนึ่ง วรรคสอง วรรคสาม วรรคสี่นะ มันจะมีบาทละสี่วรรคนะครับ หันก่อ แล้วก็กำตี้มันอยู่ใต้วรรคนั่นน่ะ เปิ้นกำหนดไว้เมื่อตั้งเสียงไว้หื้อตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ เออ บ่ใจ้เขียนกั๋นไปเรื่อยกั๋นได้นะครับ เออ ค่าวน่ะ เออ เข้ามา มาไล่กวยเลยนะครับ หันก่อ วันนี้ก็เริ่มจากบาทตี้นึ่งเลย หันก่อ วรรคตี้นึ่ง ใต้วรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่ง เออ เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ เออ จัตวาก็ได้ เออ สอง <laughs> สอง เป๋นเสียงจัตวาก็ อันวรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงตรีครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ เออ จ๊าน เออ เป๋นเสียงตรียาว หันก่อ จั๊นเป๋นเสียงตรียาวครับ หันก่อ อันวรรคตี้สามเนี่ยลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง อั้น <laughs> โอเคนะครับ <laughs> อันนี้มันเป๋นโทพิเศษโทเมือง โทเมืองนี่มันเป๋นอันสำเนียงของอันไทยวนนะครับ ไทยวน บ่ว่าไทยวนเจียงแสน ไทยวนเจียงใหม่ ไทยวนสีคิ้ว ไทยวนสระบุรี ไทยวนราชบุรี มันเหมือนกั๋นหมดนะครับ คือไทยวนนะครับ อั้นนะครับ เจ้า <laughs> ผู้ อย่างเงี้ย มันเป๋นอย่างเงี้ย หันก่อ อันนี้คือเสียงโทเมืองนะ โทเมืองของไทยวนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ มา ต่อไป วรรคตี้สี่นะครับ ลงด้วยเสียงสามัญครับ ตา ตาเป๋นเสียงอันสามัญครับ หันก่อ โอเคนะครับ ได้แล้ว ได้ไป 1 บาทแล้ว <laughs> อันนี้คือฉันทลักษณ์นะครับ อันนี้มันเป๋นฉันทลักษณ์ของไทยวนเจียงใหม่นะครับ ต้านจะไปเอาเสียงของไทลื้อมาปนนะครับ เอาละ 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 เอา ต้องอู้เถิงเสียงของไทยวนเจียงใหม่เต้านั้นนะครับ อย่าไปเอาเสียงของไทลื้อมาปนครับ <laughs> ต่อไปอันบาทก้อมนะครับ เป๋นบาทก้อม ค่าวก้อมบาทตี้สองเนี่ย หันก่อ ต้านลองนึกเถิงว่า สาวฮับเจ๊ากี่ข้าวหมากอง บ่าวเตียวกอง กะจิกะจ้ม กะจิกะน้อย <laughs> อันนั้นนะ ตี้เขาเอา ยกเอาฉันทลักษณ์อันนี้เนี่ย ไปเขียนเป๋นสาวฮับเจ๊านั่นนะ โอเคนะครับ อันนี้มันเกิดก่อนสาวฮับเจ๊านะครับ <laughs> ค่าวหงส์หินเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ อันเป๋นเมียซ้อย ซ้อย เป๋นเสียงอันตรียาวครับ ตรียาว หันก่อ อันยาวก็ได้ สั้นก็ได้นะครับ ซ้อย เสียงตรียาวอ่ะ อันวรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงอันจัตวาครับ ฝา <laughs> ข้างฝา ถัดฝา <laughs> โอเคนะครับ ฝา ฝาเฮือน ฝาบ้านนะ <laughs> โอเคนะครับ วรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ มา มา เป๋นเสียงสามัญครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เจ้า <laughs> เจ้านะครับ โอเคนะ หันก่อ อันเนี้ยคือโทพิเศษโทเมือง ฮักษากั๋นไว้เน่อ อันมันบ่มีแล้วนะ เป๋นของอัน มันบ่มีอันตี้อื่นแล้วนะ มันมีตี้เดียวในโลกอะ คือของไทยวนนะครับ <laughs> โทเมืองเนี่ย โอเคนะครับ เถิงบาทตี้สามนะครับ วรรคตี้นึ่งของบาทตี้สามนะครับ มันก็อันเดียวกับอันวรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่งนะ อันเดียวกั๋นนะ กฎเกณฑ์เดียวกั๋นก็คือเปิ้นหื้อได้สองเสียงนะครับ เสียงสามัญหรือจัตวา เอาเสียงใดก็ได้ อันนาง เป๋นเสียงสามัญครับ <laughs> โอเคนะ วรรคตี้สามได้นางเลยไหม อันวรรคตี้สองนะครับ แม่นมา ของบาทตี้สามเนี่ย ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เข้า <laughs> โอเคนะครับ อันวรรคตี้สามเนี่ยลงด้วยเสียงสามัญครับ ตา บาตา โอเคนะครับ อันวรรคตี้อันสี่ลงด้วยเสียงตรีครับ ตรีสั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ต๊าว <laughs> เป๋นเสียงตรียาว <laughs> โอเคนะครับ โอเคนะครับ ได้ไปสามบาทแล้วหันก่อ เอาแถมหื้อบาท <laughs> เอาบาทตี้นึ่งนะครับ บาทตี้นึ่งแถมหื้อบาท ต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่ง ลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ลา ปาลา ลาเป๋นเสียงอันสามัญครับ <laughs> โอเคนะ ก็ได้สองเสียงนะ เอาเสียงใดก็ได้นะครับ <laughs> อันวรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงตรีครับ ยาว <laughs> ยาว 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 <laughs> เสียงตรียาวครับ หันก่อ อันวรรคตี้สามเนี่ยลงด้วยเสียงโทพิเศษ โทเมือง <laughs> เจ้า เจ้านะครับ หันก่อ เป๋นของอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ สำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับ อันวรรคต๊ายวรรคตี้สี่เนี่ยลงด้วยเสียงสามัญครับ งาม มางามนะครับ หันก่อ ได้ละ ได้ละ <laughs> นี่ อันนี้เนี่ย อันตี้สีชมพูตี้หมายไว้หื้อเนี่ย <laughs> อันนี้คือฉันทลักษณ์นะครับ หันก่อ สำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับ <laughs> ไตยวนตังหมดนั่นน่ะ ไตยวนเจียงใหม่ ไตยวนน่ะ สำเนียงไตยวนนะ ตังหมดนั่นน่ะ หันก่อ ถ้าจะเป๋นฉันทลักษณ์ไตลื้อเนี่ย ต้านก็ไปสร้างเอาคนเดียวนะครับ แต่อันตั๋วเมืองเนี่ย <laughs> อักขระล้านนานี่เขียนเหมือนกั๋นหมดนะครับ จะเป๋นไตลื้อ ไตเขิน ไตยอง ไตอันยวน ไตอะหยังก็จ้างนะ เหมือนกั๋นหมด อันเนี้ย เนี่ย เขียนเหมือนกั๋นหมดนะ แต่เพียงแต่ว่ามันอ่านมันออกสำเนียงมันบ่เหมือนกั๋นได้แล้ว เอาละ ต้านฮู้แล้ว <laughs> ว่าอันนี้คือฉันทลักษณ์นะครับ แต่ต้านฮู้ก่อว่าอันเปิ้นฮ้องว่าค่าวนะ มันมาจากไหนครับ ครับ มันมาอย่างนี้นะครับ ก็คือเปิ้นเอากำอันต๊ายบาทอะ กำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย ตา <laughs> เจ้า ต๊าว งาม เนี่ย กำต๊ายบาทหมู่เนี่ย เปิ้นจะเอาไปก้องกับอันต๊ายวรรคตี้สองของอันบาทต่อไปนะครับ หันก่อ เนี่ย หันก่อ ก็ก้องอันนั้นไปเรื่อยๆ นั่นก็แต่ละกำแต่ละกำนั่นก็จะก้องไปกู้บาทกู้บาทก็จะก้องกั๋นอี้ไปอี้นะ หื้อมันยาวไปเลยนะครับ <laughs> ยาวเหมือนเจื้อกค่าวนะ โอเคนะครับ เอามาก่อนแล้ว กำต๊ายของบาทตี้นึ่งเนี่ย ตา เปิ้นก็มาก้องกับฝา กับอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทก้อมบาทตี้สองเนี่ย หันก่อ <laughs> สระอา สระอานะฮะ สัมผัสสระอาเนี่ย โอเคนะครับ กำต๊ายของบาทตี้สอง เจ้า เปิ้นก็มาก้องกับเข้า ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย หันก่อ ก็สัมผัสอันสระเอา สระเอานะ <laughs> อันนี้กำต๊ายของอันบาทตี้สามเนี่ย ต๊าว เออ เปิ้นก็มาโยงกับยาว <laughs> ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่ง <laughs> ของบทต่อไปเนี่ย ยาว ยาว ต๊าวเนี่ย ครับ มันก็จะก๊องอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ กู้บาทกู้บาทก็จะต้องก๊องอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ หันก่อ หื้อมันยาว มันเจื้อกค่าวไปเลยนะครับ <laughs> ครับ มันเมินไป อันเจื้อกมันเปิ้นบ่ฮ้องแล้ว เปิ้นฮ้องค่าวเฉยๆ <laughs> เนี่ย มันก็เลยก๋ายเป๋น หันก่อ เนี่ย ตี้มาของค่าวมันเป๋นเนี่ย มันก็คือค่าวนะ หันก่อ คือค่าว คือมันฮ้อยกั๋นนะ มันฮ้อยกั๋นเป๋นค่าว <laughs> เอาละนะ เอาค่าว โอเคนะครับ ต้านฮู้ละ ระหว่างบาทนี้ครับ เปิ้นจะเอาสระไปก๊องกั๋นนะครับ <laughs> อันนี้ระหว่างวรรคเปิ้นจะใดกั๋นครับ เออ ระหว่างวรรค เฮามาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะ <laughs> เป๋นกู้เป๋นกู้ เอาระหว่างวรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองเนี่ย กู้ตี้นึ่ง <laughs> ระหว่างวรรคตี้สอง วรรคตี้สาม เป๋นกู้ตี้สอง ใช่ไหม ระหว่างวรรคตี้สาม วรรคตี้สี่ เป๋นกู้ตี้สาม เออ โอเคนะ เอามาอู้กู้ตี้นึ่งก่อนนะครับ วรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองเนี่ย หันก่อ อันในค่าวหงส์หินนั่นน่ะ เปิ้นจะใจ๊อันสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเอาเป๋นส่วนใหญ่นะครับ หันก่อ บ่เหมือนกับอันระหว่างบาทนะ ระหว่างบาทเปิ้นเอาสระไปก๊องกั๋น หันก่อ แต่ระหว่างวรรคเนี่ย ระหว่างวรรคเนี่ย วรรคนึ่ง วรรคสองเนี่ย เปิ้นจะเอาเนื้อเรื่องไปก๊องกั๋นเป๋นส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเอาอู้ก็หื้อมันฮู้เรื่องนั่นนะ เออ เปิ้นบ่ได้สนใจ๋เอาสระไปก๊องกั๋นนะครับ หันก่อ เออ แต่ถ้ามันสามารถมันปุ๊กสัมผัสสระกั๋นได้แล้ว เออ มันปุ๊ก ถ้ามันสัมผัสได้ก็ปุ๊ก มันปุ๊กไปนะครับ <laughs> ก็ดีนะ ดีนะ เออ แต่เปิ้นบ่ได้สนว่าจะเอามาก๊องกั๋นนะครับ เอามาไล่ก่อน ไล่ก่อน เป๋นเมียมิ่งสองแห่งเจ้า <laughs> มันมีสระออง สระอองนี่แถวนี้เลย หันก่อ หันก่อ หันยังครับ <laughs> อันนี้เปิ้นฮ้องว่าสัมผัสเนื้อเรื่อง <laughs> อันไอ้อู้เนื้อเรื่องเนี่ย <laughs> มันอู้สั้นๆ นะครับ หื้อมันฮู้ว่า โอ้ สัมผัสเนื้อเรื่อง <laughs> แต่มันเป๋นอันอู้ ถ้าอู้ยาวๆ อธิบายก็คือ เป๋นเนื้อเรื่องตี้มันต่อเนื่องกั๋น อู้กั๋น อันเป๋นเนื้อเรื่องใจ๋ความตี้มัน <laughs> วันฮู้เรื่องกั๋นตังสองวรรคน่ะ เออ เนี่ยๆ อู้กั๋นยาวๆ นะ เฮาก็เลยกั๋นสัมผัสว่าอันสัมผัสเนื้อเรื่อง <laughs> เอาเนื้อเรื่องมาสัมผัสกั๋น โอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ หันก่อ เป๋นเมียซ้อย เออ เมียซ้อย หันก่อ <laughs> เมียคนล่าสุดน่ะ คนซ้อย คนป๋ายนะ <laughs> เนี่ยซ้อย น้ำซ้อย หมายว่าอันไก่ตี๋น้ำซ้อย <laughs> มันไก่มันตี๋ต๋อนนั้น อันป๊นอะ ป๋ายๆ น้ำมันน่ะ น้ำซ้อย <laughs> อันนี้นะ ซ้อยนะครับ หันก่อ เป๋นเมียซ้อยอะ ผู้นั่งอะ ผู้นั่ง ผู้นั่ง หันก่อ <laughs> ซ้อยกับผู้นั่ง หันก่อ <laughs> มันบ่มีสระออย สระออยนี่เลย หันก่อ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง เอาเนื้อเรื่องมา <laughs> โอ้ สัมผัสกั๋น เอาเนื้อเรื่องมาเตาะกั๋น <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนสามนางก็ก้อย <laughs> คดเก๊า ก็ก้อย ก็ก้อย อันนาง สระอาง สระอาง มันบ่มีเลย มา <laughs> หันยังครับ <laughs> มันบ่เหมือนบ่าเดี่ยวนะครับ อย่าเอาอันสระก็ก้องไงหมด <laughs> กุตี้ กุตี้ แล้วก็มัน อันค่าวเลยบ่ฮู้เรื่องกั๋นนะ นั่นน่ะมันเป๋นไงมา <laughs> เอาละ ต่อไป พญาปาลาก็จม <laughs> จื้นยาว จม ก็จม หันก่อ บ่มีสระอา สระอาแถวนี้เลยมา หันยังครับ <laughs> อันนี้คือลักษณะของค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อ เหมือนเปิ้นก็ยังเอาสระมาผูกสัมผัสในเตื้อง <laughs> อันนี้บ่มีสักสระเลยมา โอเคแล้วกั๋นมา สี่กู้นะครับ <laughs> สี่กู้ บ่มีอันสัมผัสสระเลย มันเป๋นสัมผัสเนื้อเรื่องหมด หันก่อ โอเคนะครับ แบบเนื้อเรื่อง โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้สอง วรรคตี้สามนะครับ ของแต่ละบาทเนี่ย วรรคตี้สอง วรรคตี้สามนะ เฮามาอู้ของบาทตี้นึ่งนี่ก่อน หันก่อ ปกติแล้วอันวรรคตี้สามนี่จะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียวนะครับ <laughs> หันก่อ สามตั๋วเหลียวอะ ก็คือ ต๊ายวรรคน่ะ กำต๊ายวรรคของอันวรรคตี้สามเนี่ย จะต้องเหลียวมาหาอันต๊ายวรรคตี้สองเนี่ย หันก่อ อันนี้อั้นโทพิเศษนะ อันนี้มันวรรคตี้สามนี่เปิ้นบอกหื้อลงด้วยเสียงโทพิเศษ อั้นเหลียวมาหาจั๊น <laughs> นั่นนะ อั้นเสียงโทพิเศษเหลียวมาหาจั๊น สระอัน สระอัน หันก่อ อันนั้นนี่ก็อันเป๋นอันหัวเฮือโยงนะ หันก่อ ตึงนั้น ตึงจั๊น อั้น ตึงอั้น ตึงนั้น หันก่อ ก็โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้เปิ้นอันสำหรับวรรคสอง วรรคสามของบาทตี้นึ่งและบาทตี้สามเนี่ย เปิ้นยกเว้นหื้อนะครับ หันก่อ บ่ต้องเหลียวแบบอันสระอั้น สระอั้นนี่ก็ได้ จะเหลียวแบบสระผู้อี้ก็ได้นะครับ มาเหลียวว่าเป๋นอันเป๋นเสียงโทพิเศษนะ <laughs> อันเหลียวอันสระอื่นๆ ก็ได้นะครับ หันก่อ เปิ้นหื้อเหลียวได้สองอย่างนะครับ <laughs> โอเคนะครับ <laughs> อันนี้อันเหลียวแบบสระนะ อั้นก็เหลียวมาหาจั๊น โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทก้อม บาทก้อม ค่าวก้อมเนี่ย หันก่อ อันนี้สามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ วรรคตี้สามเนี่ย สามตั๋วเหลียว อันนี้เปิ้นเน้นนะครับ เน้น เน้นอันกำต๊ายวรรคเนี่ย เน้นหื้อมันเหลียวไปแบบสระมาหาต๊ายวรรคตี้สองนี่ <laughs> อันมาเหลียวมาหาฝาเนี่ย หันก่อ อันนี้มันเน้นนะครับ อันบนนี่บ่ใจ้ หันก่อ วรรคตี้หนึ่ง วรรคสอง วรรคสามนี่บ่ใจ้ อันมันบ่ได้เน้นนะครับ อันนั้นเปิ้นหื้อได้สองอย่างนะครับ วรรคตี้สอง วรรคตี้สามของบาทตี้สองนี่เปิ้นเน้นนะครับ เน้น เน้น มานี่จะต้องเหลียวมาหาฝาเนี่ย หันก่อ ต๊ายวรรคอันนี้ หันก่อ เน้นนะ บ่ใจ้บังคับนะครับ <laughs> มันยังมีข้อยกเว้นอยู่ว่า ถ้าอันมาเนี่ย สระอา สระอาเนี่ย มันเป๋นเสียงอื่นๆ เนี่ย เนี่ยแหละ เป๋นหมา <laughs> เป๋นมา เป๋นมา เอาเลย เลย เลย มันจะอยู่ตั๊ดนี้บ่ได้ละ <laughs> เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย อันของบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้น บาทตี้ 2 เนี่ย บาทก้อมเนี่ย เปิ้นบอกมันลงด้วยเสียงสามัญ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว เป๋นหมา เป๋นมา เป๋นมา ต้องไปไว้ตังหน้าปู้นน่ะ แต่งเป๋นหัวหื้อโยงเห็นนะครับ <laughs> เพราะว่าอันต๊ายอันวรรคตี้ 3 นี่เปิ้นลงด้วยเสียงสามัญนะครับ ก็เอา ท่านก็หันมาบ่อยแล้ว หัวโยงนะครับ ไปปืนๆ ก่อนนะครับ อันต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ยครับ อันนี้ก็หลักก๋านเดียวกับอันวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 นะ จะเหลียวแบบสระก็ได้นะครับ อันเหลียว อันสามตั๋วเหลียวนะ สามเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบมันเนื้อเรื่องก็ได้ โอเคนะ นี่ บาตา สระอา ตาเหลียวมาหาเข้า <laughs> เห็นไหม อันนี้เปิ้นเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ เนื้อเรื่องก็คือเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่นะครับ หันก่อ สัมผัสแบบเนื้อเรื่อง โอเคนะ โทษที ก็หื้อเหลียวได้สองแบบนะครับ เอาละ เอาละ เอาอันนี้มันละ อันนี้ บาทตี้ 1 นี่มันยาว หันก่อ อันนี้เจ้า <laughs> เจ้า เจ้าเหลียวมาหายาว หันก่อ บ่ต้องเอาสระอ้าว สระอ้าว หันก่อ เจ้า ยาว <laughs> โอเคนะครับ ก็หื้อได้สองแบบนะครับ หื้อได้สองแบบนะครับ เอาละ ต่อไปก็เป๋นวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ วรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 ของแต่ละบาทเนี่ย โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 มา แล้วก็บาทตี้ 3 เนี่ย ตี้ 3 เนี่ยมา อันตี้ 1 อันตี้ 3 เนี่ยนะ โอเคนะครับ เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วนี่เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เพราะว่าเปิ้นถือว่าอันสองตั๋วหลังเนี่ย สองตั๋วหลังนะ ตี้มันอยู่ตั๋วหลังเนี่ย อาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้าได้ ด้วยสระ หรือด้วยอักษร ใช่ไหม ด้วยอักษร ใช่ไหม โอเคนะครับ อันเนี้ยก็อย่างเอี้ย อย่างเอี้ย หันก่อ อันนี้อั้น อันนี้จั๋น ใช่ไหม จั๋นตา อั้นกับจั๋นเนี่ย หันก่อ อันนี้คือสัมผัสสระอัน สระอันน่ะ สัมผัสสระนะครับ หันก่อ คือค่าวถ้ามันสัมผัสกั๋นอย่างอี้ อันเนี้ย เนี่ย ไอ้สองวรรคเนี่ย เมื่อก่อนนี่ผมวรรคเดียวก็ถือเป๋นก๋านสัมผัสภายในวรรคนะครับ หันก่อ แล้วมันม่วนนะครับ หันก่อ มันก็เป๋นอย่างอั้น หันก่อ แห่งเจ้าลูกจันทร์ผู้นั้นอั้นจั๋นตา <laughs> เนี่ยมันลงอย่างเงี้ย หันก่อ มันอั้นแล้วก็จั๋นตา <laughs> เนี่ย มันคือมันอู้แล้วมันลื่นมื่น มื่นไหล <laughs> อู้ลื่นมื่นไหล มื่นปาก มื่นคอ <laughs> เนี่ยมันเป๋น หันก่อ อันเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋น ปัจจุบันนี้เปิ้นถือว่าเป๋นแยกกั๋นไปสองวรรค สองวรรคนะครับ วรรคอันต๊าย บาทตี้ 1 และบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นแยกเป๋นสองวรรค สองวรรค มันก็ทำหื้ออัน แต่ละบาท แต่ละบาทมีสี่วรรค สี่วรรค เหมือนตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าอันต๊าย อันกำต๊ายของอันวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นแล้วครับ เสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วครับ โอเคนะครับ อันกำต๊ายอันของอันวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะคือเสียงสามัญนะครับ หันก่อ เนี่ยมันเป๋นอย่างนั้นนะครับ ท่านคงเข้าใจ๋นะครับ <laughs> ผมอธิบายหื้อฟังหมดแล้วนะครับ ครับ อันต่อไปนะครับ วรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทก้อมนี่นะครับ หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ตังหน้าแบบ หันก่อ เน้นมันเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ แต่ถ้ามันปุ๊กสัมผัสสระกั๋นได้แล้วก็ดีไปนะครับ ก็ดีไปนะครับ โอเคนะครับ บ่ต้องมาหามาใส่แล้วก็เอาสระ เอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ โอเคนะครับ เอาละ <laughs> ต้านฮู้แล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ แต่ก็ยังว่านะ ไอ้ค่าว แต่อัน แค่อันสัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรคอย่างอี้ อันค่าวหงส์หินเปิ้นยังบ่ปอด้วยนะครับ หันก่อ หันก่อ <laughs> เปิ้นยังจะเน้นอยู่แถมสามสี่อย่างก่อนนะครับ หันก่อ อันแรกก็คือ เน้นนะ เน้นอันแรกก็คือเน้นเอกส่งนะครับ <laughs> เอกส่ง <laughs> ก็คืออี้นะ เอกส่งนะ เปิ้นหันเสียงตรีอยู่ตี้ไหนมา เสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหน หันก่อ เปิ้นก็พยายามหาเอกส่งเข้าไปใส่แล้วครับ ใส่หื้อมันได้นักๆ นักๆ ตี้สุด และค่าวมันจะม่วนนะครับ แล้วก็คือค่าวมันมื่นไหลอะ เหมือนผู้นั้นอั้นจั๋นตา <laughs> มันมื่นไหลลงแล้วจั๋นไอ้มันไหลอยู่กั๋นลดๆๆๆๆ เนี่ย โอเคนะครับ อันเอกส่งนะมันมีอยู่สี่แบบนะครับ <laughs> อันตี้จะไปส่งเสียงตรีและเสียงโทพิเศษนะ ก็คืออันไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงโท แล้วก็เสียงเอก แล้วก็เสียงโทนะครับ เดี๋ยวเฮาไปไล่ก่อนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันตี้สองนะครับ ก็คือเปิ้นเน้นอันอักษรตี้มันเป๋นอันตั๋วเดียวกั๋นนะ ติดกั๋นสองตั๋วนะ กำตี้เป๋นอักษรตั๋วเดียวอย่างเนี้ยเนี่ย เมียมิ่ง <laughs> เมียมิ่ง หันก่อ เนี่ย เมียมิ่ง หันก่อ โอเคนะ หันก่อ เดี๋ยวเฮาไปไล่ก่อน หันก่อ อันตี้สามนั่นก็คือ เน้นตี้มันเป๋นอันกำตี้มันเป๋นสระตั๋วเดียวกั๋นนะ ติดกั๋นสองตั๋ว อย่างเช่นเนี่ย นั้นอั้น <laughs> สระอัน สระอัน หันก่อ นั้นอั้น <laughs> เนี่ย ถ้ามีอันเนี้ย บาตา อย่างเงี้ย ถ้ามีก็ใส่นักๆ แล้วมันก็จะม่วนไปเองนะครับ เอาละ อันตี้สี่นั่นก็คือกำซ้ำม่วนนะครับ มันเมินก็หื้อมันหยอดใหม่เตื้องนะครับ แล้วมันก็ยังตื่นเต้นดี อย่างเช่น ไปปู๊น ไปเพ่ <laughs> มาหั้น มานี่ <laughs> อย่างเงี้ย มันกำว่ามันซ้ำแล้วมันม่วนนะ <laughs> โอเคนะครับ เฮามาไล่ก่อนแล้วครับ หันก่อ เป๋นเมียมิ่ง เมียมิ่งนี่มา เมียมิ่ง มิ่งสอง เมื่อเมียมิ่งอะ ม ม นะ ม ม อักษรกู้นะครับ อักษรกู้ ม ม <laughs> ม ม แห่งเจ้า แห่งเจ้า เจ้านี่แม้กระทั่งอยู่อันเป๋นตั๋วตี้สอง หันก่อ เปิ้นยังเอาแห่งเนี่ย เนี่ย แห่งเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ <laughs> ไม้เอกเสียงเอก เป๋นเอกส่งนะ ส่งเจ้า หันก่อ จั๊น จั๊นเป๋นเสียงตรีครับ หันก่อ อันลูกนี่มันเป๋นอันเนี่ย ลูกมันเป๋นอันเสียงโทนะครับ หันก่อ ลูกนี่เป๋นเสียงโท ก็ถือเป๋นเอกส่งชนิดนึ่งอะ ก็บอกแล้วว่าเป๋นไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงโท แล้วก็เสียงเอกนั่นน่ะ แล้วก็เสียงโท หันก่อ เนี่ยเสียงโท หันก่อ เสียงโท หันก่อ ส่งจั๊น หันก่อ อันนี้เป๋นเอกส่งตึงกู้นะครับ อันนี้ ม ม นะครับ ผู้นั้น อั้น อั้น อั้นนี่มันอัน อั้นนี่มันอันเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ อันนั้นก็เป๋นเสียงตรี ผู้ก็เป๋นเสียงอันโทพิเศษ หันก่อ มันบ่มีเอกส่ง <laughs> เนี่ย มันบ่มีเอกส่ง เปิ้นก็เอาใจ๊อันสระกู้เนี่ย สระกู้ <laughs> เปิ้นว่านั้นกับอั้น นั้นกับอั้น หันก่อ เปิ้นก็ใจ๊อัน มันคือมันตุ้มกั๋นไป <laughs> บ่ต้องส่ง อันนี้ตุ้มกั๋นไป อันนี้มันตุ้มกั๋นไป ผู้นั้นอั้นจันตา <laughs> แถมมา มันบ่ได้อันนี้แถมทอดนึ่งกับจันตา อั้นกับจัน หันก่อ หันก่อ อันเนี้ย ผู้นั้นอั้นจันตา <laughs> อย่างเงี้ย มันลงแล้วมันม่วนนะครับ โอเคนะครับ <laughs> อันนี้เป๋นสระกู้นะครับ เป๋นเอกส่งเลย ไม่ใช่ แท้ อนุโลมหื้อมันส่งเหมือนคล้ายๆ เอกส่ง <laughs> อนุโลมนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เป๋นเมียซ้อย อันนี้ซ้อยนี่มันบ่มี เมียสามัญเป๋น เสียงจัดว่า อันนี้มันบ่มีอัน <laughs> บ่มีเอกส่งก็หาบ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง ก็เป๋นเมียซ้อย <laughs> โอเคนะ ก็เว้นไปพ่องนะครับ ผู้นั่งถัดฝา แล้วเฮียกมา นบพระบาทเจ้า เจ้าเนี่ยมันเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ อันบาทเนี่ยมันเป๋นเสียงเอกนะครับ เป๋นเอกส่งนะครับ <laughs> หันก่อครับ เอกส่งนะครับ บาทเจ้า <laughs> กว่าจะลงเจ้าแล้วก็ พระบาทเจ้า <laughs> มันลงค่าวแล้วมันม่วนนะครับ อันต่อไปนะครับ ส่วนสาม มันเป๋น ส ส นะครับเนี่ย อักษรกู้นะ ส่วนสาม ส่วนสามนาง <laughs> ส่วนสามเนี่ยมันเป๋นอักษรกู้ แล้วก็ไอ้สามกับนางนี่มันเป๋นสระอากับสระอานะ หันก่อ เพียงแต่ว่าอันสามเนี่ยมันสะกดด้วยตั๋วมอม้า <laughs> อันนางเนี่ยมันสะกดด้วยงองู หันก่อ อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ นะครับ แต่ก็ถือว่าเป๋นสระอาตังกู้นะครับ หันก่อ เป๋นสระกู้นะครับ หันก่อ ส ส เนี่ยมันเป๋นส่วนสามเนี่ยเป๋น ส ส นะครับ ต่อไปก็ก้อ ก้อย กอก้อย อันนี้ก็กอ กอนั่นแหละ กอก้อยไหม ก้อย อันเนี้ย ก้อกับก้อยนะ ก้อกับก้อย ไอ้ก้อนี่มันเปิ้นอ่าน เวลาอ่านในค่าวหรือกะหลงเปิ้นอ่านว่าก่อนะครับ กอ กอ ก้อย โคตรเข้า <laughs> โอเคนะครับ เข้า อันนี้มันเสียงโทพิเศษ หันก่อ เนี่ย โทพิเศษ อันขด อันขดเนี่ยมันเสียงจัตวา หันก่อ เปิ้นก็เอาอันก้อกับก้อยเนี่ย ก้อเนี่ย ไม้เอกส่งนะครับ หันก่อ หันก่อ เสียงโท หันก่อ ก้อกับก้อยเนี่ย ส่งเข้า หันก่อ หันก่อ เป๋นอักษรกู้เลย หันก่อ โทษทีนะครับ กรดไหลย้อนนะครับ พอดี มันมืดพอดี <laughs> โอเคนะครับ เอามาต่อนะครับ อันต่อไปนะครับ นบบาตา <laughs> บากับตานี่มันสระอากู้ หันก่อ <laughs> ไอ้บากับตาเนี่ย บาตา แล้วก็ ป้อต๊าว ต๊าวนี่มันเป๋นอันเสียงตรีครับ ป้อนี่มันเป๋นไม้เอก นี่ไม้เอกเสียงโทนะครับ ไม้เอกเสียงโทนะ ป้อนะ มาเขียนเป๋นกำอู้บ่ได้ มาใส่ไม้โท อย่า ป้อต๊าว หันก่อ ป้อต๊าว เอาละ ได้แล้ว หันก่อ อันนี้แหละลักษณะของอันนี้บ่อู้แล้วเนาะ บัดนี้ไปแล้ว บ่หื้อดูแล้ว โอเค เอามาเล่าค่าวต่อเลยนะครับ <laughs> ว่าไปแล้ว 3 บาทแล้ว มันเป๋นอย่างนั้นนะครับ ครับ อันมา วิมาลาเตวี เปิ้นก็จะอู้ต่อนะครับ ว่าอู้ต่อแต่ว่านิดหน่อยนะครับ หันก่อ อันเปิ้นว่าอันมุขวดีนั่นเป๋นเมียเก๊า สุรกันธาเป๋นเมียรองมา เป๋นเมียมิ่งสอง สุรกันธา หันก่อ แห่งเจ้าลูกจ๊าน <laughs> ของโลก ผู้นั้นอั้นจั๋นตา นั่นน่ะ คนตี้สามนั่นน่ะ ผู้นั้นอั้นจั๋นตา อันนั้นจั๋นตา เป๋นเมียซ้อย เมียซ้อยกับเมียคนสุดท้าย คนหล้า ผู้นั่งถัดฝา นั่นแหละมา แล้วนั่นน่ะ นั่งนะ แล้วเฮียกมานบพระบาทเจ้า แล้วก็ฮ้องมานะครับ <laughs> เฮียกมา อันหื้อมากราบอันพญาปาลา ส่วนสามนาง ก็ก้อยขดเข้านบบาตาป้อต๊าว เข้ามาไหว้กราบพญาปาลา พญาปาลาก็จมจื้นย้าว ฮับขวัญเจ้านางงาม ว่าขดมาเพ ป้อจักขอถาม เมื่อต๋ามตวยมาตังสามเผ่าผู้ ลือต่างคนมา ปอจ๋ากล่าวอู้ หื้อป้อได้ฟังถี่ซ้าน มุขวดี ขาบองค์เจื้องจ๊าน ว่าต่างคนละห้องปาลา ต่างคนต่างเมืองกั๋นนะเอ่ย กันเจ้าภาพยักษ์ กันเจ้ายักษ์ก็คืออันวิมาน อันกุมารน้อยนะครับ เจ้ากุมารน้อยนะ ภาพยักษ์ ยั้งยนต์หงส์ผา <laughs> ยั้งพักหงส์ผา ก๋ายผ่านมา ฮิมผาสาทห้อง ก็ก๋ายมาผาสาทห้องเมื่อใดก็ ตังเมืองใด ตัดเมืองใด โทษที ตัดเมืองใด ก็มาต๋ามป้องยกอันวิมานโตย <laughs> เจื้อนั้น ก็ยกวิมานโตยกั๋นมาเป๋นลุบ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  <laughs> ครับ ก็อันถ้าจะมีสักหน่อยก่อนนะฮะ อันนี้ก็ยังอู้บ่จบอยู่นะครับ อันมุขวดีนะครับ ครับ มันพอดีมันจบต๋อนนี้ไปก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ